คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
กราบสวัสดีสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลุนในช่องชูก้าสายปั่นค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกันกับ วาย เอฟ วาย พี หรือว่าน้องลิงสุดวายนั่นเองนะคะ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะจ๊ะ โอ้โห ใครแอดเคยชนะเหมือนกันนะเนี่ย สองหมื่นกว่านะทุกคน วันนี้เรามาเริ่มต้นแอดพกมา เจ็ดพัน กว่าๆนะคะ เจ็ดพัน กับอีกสามสิบสามนะ มาดูตารางการจ่ายกันก่อนแล้วกันเนาะ กฎกติกาของเกม โอ้โห เยอะแยะมากมาย เราไม่เน้นอ่านซะด้วยสิ เอาเป็นว่าสี่แถวแรกนั่นแหละทุกคน แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ลิงล็อก ล็อกลิง ลิงล็อก เอาเป็นว่าทุกคนน่าจะพอรู้จักกันดีแหละ ซื้อได้ด้วยนะเกมนี้ งั้นมาลอง bet ต่ำๆกันเลยแล้วกันนะคะ ก่อนหน้านี้เราไม่อัดคลิปก็ปังนะเธอดูสิ ได้ชนะ สองหมื่น กว่าเลยนะ ฉะนั้นวันนี้ก็ต้อง ประวัติศาสตร์ต้องซ้ำรอยบ้างละ ขอ bet ห้าล้างเกลือก่อนสามสิบที เปิดเทอร์โบไปเลย ก็คือต้องแตกติดกันนะ ครั้งแรกโซ่ข้างนี้ขาด ครั้งที่สองโซ่ข้างนี้ขาดนะทุกคน โอเคสวย ไหลต่อ อุ้ย bet ห้าทรงดีหรือเปล่า มาจ้ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าวันนี้น้องลิงจะจ่ายแอดไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าปั่นแล้วไม่เข้าอาจจะต้องซื้อนะทุกคน ไม่ได้นะไม่ทำตามแต่ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันสักนิดนึงนะจ๊ะ อู้กล้วยสวย อู้มีไว้ต้องได้ใช้ นั่นแหละ อู้สวยงาม อู้ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ อุ้ย ทรงดีอย่างนี้ ถ้าปรับ bet ขึ้นมันจะจ่ายเราไหม ตอนนี้ปรับ bet ขึ้นเพื่อ รับอัตราการเสี่ยง ขอ bet สิบเลยแล้วกันนะคะ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะจ๊ะ ย้ำนะ ย้ำนะ เราย้ายร่างมาฝั่งนี้ เอ้า อย่าว่ารัวพัวพันอย่างสิ เอาทุกคนงานเข้าไอจูก้าแล้ว พออัดคลิปปั๊บว่าวเฉย คือไข่ไม่ว่าง เอายังไงก่อน เอาได้อยู่ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น bet สิบนะคะ ขอสามสิบหมุน ถ้าไม่มาเราน่าจะต้องซื้อ มีวายต้องได้ใช้สวย scatter ลงมาหน่อยได้ไหม โอ้โห ไม่ลงเลย เจ็ดพันของเรา หรือว่าวันนี้เราจะเป็นสายปั่นดีทุกคน ตอนนี้เริ่มที่แปดสิบ โอ้โห ไม่ทันใจอ่ะ ไม่มา อ๋อ สิบสวย แล้วเจต่อ โอเค ตัวไหนได้บ้าง ไม่มาเลย เธอไม่ลงเราคงไม่ร้อน ขอปรับ bet ขึ้นเลย bet สามสิบ มันบอกว่าอื้อนะคะ น้องลิงบอกว่าอื้อ ยังไม่ซื้อ ยังไม่ซื้อเด้ ใจร่มๆ ใจร่มๆ แม่ชูก้า ขอ bet สามสิบ สามสิบหมุนค่ะ บางคนบอกว่าให้ไล่ bet นะคะ แอดก็ลองไล่แล้ว บางทีมันก็ไม่มานะ เอาจริง ซื้อก็ไม่ใช่ว่าจะจ่าย ต้นเดือน พี จี เกลือจัดๆเลยนะคะ ไม่แนะนำไม่ทำตามเลยนะ เอาจริง เราต้องมีสติก่อนสตาร์ทนะจ๊ะทุกคน โอเคไหลสวย โอเค หกสิบ ดอกนี้เบาจัด โอ้ bet สามสิบเนี่ย โอเค ร้อยห้าสิบค่ะ เจ็ดพันของเราตอนนี้กำไรแล้วนะทุกคน กำไรตั้งหนึ่งร้อย โอเค ห้าสิบสิ โอ้ bet สามสิบไม่มาหรือเปล่า คาดหวังว่าจะได้กำไรนะคะวันนี้ เปิดเทอร์โบ ปิดเทอร์โบ เปิดเทอร์โบ ปิดเทอร์โบ อ้าวเธอ ช่วงเกมเหมือนไม่มางั้นก็ ไม่ลงเลยนะ scatter ลงสองตัวเท่านั้น โอ้โห หรือว่าเราจะซื้อดี ซื้อเลยแล้วกันนะคะ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะ เอา ปั่นไม่เข้าเราก็ซื้อ เริ่มเลย สิบหมุนนะคะตรงนี้ คาดหวังว่ามันจะจ่ายนะ โอเค ตัวแพงนะ มงกุฎสวย สามร้อยเจ็ดสิบห้า เรามาก่อน สองพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ซื้อมาดอกนี้ พิซซ่าแถวหนึ่งหน่อยได้ไหม โอเค อย่างนี้เต็มกระดาน เบิ่มพันสองมาจ้า บิ๊กวิน คนนี้กดข้ามไปต่อ เรารีบนะ เธอจ่ายมา เก้าหมุนที่เหลือ กล้วย กล้วยหน่อยได้ไหม กล้วยแถวสอง โอ้ กล้วยเถอะ กล้วย โอ้ยังชิมต่อขอกล้วยค่ะ กล้วย โอ้ย กล้วยเธอ อูเจได้อยู่อ่ะ กล้วย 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 โอ้โห กล้วยไม่ลง หนึ่งพันสี่ร้อยกับมีเจ็ดมา ยังเหลืออีกแปดหมุน มาจ้ะ มาหน่อย โอ้ ได้กล้วยดอกนี้ อ้าว สวย สิบ สิบได้อยู่ โอเค ดอกนี้อะไร โอ้ ได้เป็นเค เจแถวสอง จองแถวเส โอเค ไม่ลง สองพันเจ็ดอะ กำไรสิครับผม ปั่นไม่ลงเราก็ซื้อนะคะ ใช้สตาร์ในการแก้ปัญหาเนาะ แต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะที่มันจะได้กำไรนะทุกคน ฉะนั้นต้องตัดสินใจดีๆ ไม่ว่าจะทำอะไร โอเคสวย ไปต่อ โอ้โห ไม่ลงเธอ เธอไม่ลง หนึ่งหมุนสุดท้ายโชว์ศักยภาพนิดนึง โอ้โห น้องลิงไม่ลงเลย เอาได้เคแถวหนึ่งหน่อยได้ไหม โอเคสวย เอ แถวหนึ่งที่รักอวยก็ได้ เอ แถวหนึ่ง โอ้ย เอ มาลงแถวสอง เท่าไหร่ สองพันห้าร้อยเก้า อ่า สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โอเค หมุนสุดท้ายจบเจ้า จบเจ้าไม่เราหรือ อ้าว ดอกนี้กำไร แปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม ปรบมือ เปาะแปะ เปาะแปะ อ่ะ ให้กำลังใจตัวเองนะจ๊ะ ดอกนี้ซื้อมา เอ้า สวยสิ ซื้อต่อดีไหม มันไม่น่าให้ไหม ขอเบ็ด ห้าสิบ ก่อนละกันนะคะ สัก สามสิบ หมุนไป เผื่อมันจะเข้านะคะ ถ้ามันไม่เข้าเราก็ซื้อ โอเค สวย ตอนนี้มีวายต้องใช้สวยงามขอเคแถวสอง โอ้โห ไม่ลง จริงๆ ได้กำไรเราต้องหนีนะทุกคนจริงๆอ่ะ จริงเราต้องย้ายเกมนะคะ แต่เนื่องจากการอัดคลิปนะ แอดก็ต้องพยายามสู้ต่อ คาดหวังคาดหวังว่าน้องต้องจ่ายแล้วเนาะ สิบสวย ไหลต่อ โอ้โห พิซซ่า เป็นตัวอะไรได้ไหม โอ้ย ไม่มา เบ็ดห้าสิบนะตอนนี้ทุกคน ปั่นไม่ลงแน่เลยอะ แอดว่าเนี่ย อือหือ โอ้โห นั่นไง ว่าละ ปั่นไม่ลง เพิ่ม bet ดีไหม มันเพิ่มเลยแล้วกัน bet เจ็ดสิบ bet เจ็ดแล้วเธอจะเสร็จฉันเอาสามสิบหมุน ถ้าเกิดไม่มาก็ต้องซื้อละ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สองพันหนึ่งเลยนะเธอ กำไรเราจะหมุนไปหรือเปล่า สิบ โอ้โห ไม่ลง เอาเจแถวหนึ่ง เจเหอะ โอเค เคต่อได้ไหม โอเค สวย ดอกนี้ห้าร้อยสิบเอ็ด โอเค อู้ อย่างนี้คุยกันได้ คูณสี่ไหลต่อ อู้ แตกนอกก็ได้ แตกในก็ดี ดอกนี้อะไร สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โอ้ สวยงาม สวยงาม เอา bet เจ็ดสิบ แล้วเธอจะเสร็จฉัน โอเค กูเอหน่อยไม่ได้เนาะ เป็นตัวอะไรได้บ้าง โอ้โห ไม่ลง เอาได้อยู่นะ เคต่อ โอ้โห scatter ดอกนี้ขอลงหน่อยได้ไหม งามงาม โอ้โห scatter ไม่ลงเองเลย เราต้องสายซื้อหรือเปล่า เราเน้นซื้อกินหรือเปล่าคะเนี่ย สิบไม่มา เธอพาฉันเครียดนะ เอาเอาเคหน่อยได้ไหม เคหน่อย bet เจ็ดสิบนะทุกคน โอ้โห bet เจ็ดแล้วซื้อเสร็จฉันหน่อยได้ไหมสิบโอ้โหได้ไหลต่อโอเคสวยขอแค่ไหลนั่นแหละ K แถวสองโอ้โหถ้า K ลงนะ K ลงคงดีนะคะ อือหือไม่มาถ้าดอกนี้ซื้อเท่าไหร่ห้าพันสองอุ้ยกำไรที่เราทำมาไม่ได้ลด bet เลยแล้วกัน เอาสัก bet สามสิบแล้วกันไป สิบหมุนของงามๆ ปั่นไม่ลงเราต้องซื้อ ถ้าซื้อไม่ลงเราคงต้องหนี โอ้โหอย่าว่านะว่าวรัวจังซี่เอากล้วยสวยได้เคต่อขอไหลงามๆสิบแถวสอง สิบไม่ลง โอ้โหน้องลิงอ้าวไหลต่อสิไหลต่อเถอะครับขอละพิซซ่าสวยคูณแปด งามเงาขอคูณสิบได้ไหมโอ้โห มารอบนี้ขอไม่กดข้าม เดี๋ยวมันจะรู้ว่าเรารีบ ดอกนี้เท่าไหร่ พาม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 เก้าร้อยเจ็ดสิบสองโอเคสวย เราซื้อสองพันสองร้อยห้าสิบนะคะ ไปต่ออีกหกหมุนเพื่อนโชว์สปิริตนิดนึงได้ไหม เอ เค โอ้โห ตัวถูกก็ได้ตัวแพงก็ดี J สวยค่ะขอ K แถวสอง ได้ A อยู่เอา K หน่อยได้ไหม K ไม่ลง K ไม่ลงคงแย่แน่เอาไหลต่อเหอะขอร้องล่ะขอตัวแพงๆ ซื้อ สองพันสองร้อยนะเพื่อนอีกหนึ่งหมุนสุดท้าย อ้าวดอกนี้เท่าไหร่โอ้มี Y ต้องใช้ J สวยคูณสิบหกโอ้โหทุกคนใครได้คูณเท่าไหร่มาแชร์กันคูณสิบแปดเอาไหลต่อสิครับผมขอคูณยี่สิบนั่นแหละ เออตัวไหนได้บ้างสิบสวยยี่สิบสองมาจ้ายี่สิบสี่หน่อยได้ไหมอุ้ย ดอกนี้เท่าไหร่ พามพาม ขออนุญาตไม่กดข้ามเพื่อโอ้โหเพื่อเพื่อเพื่อดูความสวยงามของมัน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอาละหนึ่งหมุนสุดท้ายที่เหลือของามๆเพื่อนโอ้โหได้อยู่อ้าวยี่สิบสี่ไหลต่อยี่สิบหกได้ไหมอุ้ย รู้สึกว่าจะคูณสูงสุดของแอดหรือเปล่า เท่าไหร่คะสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามโอเคกำไรนะทุกคนซื้อ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อยห้าสิบนะคะได้มา สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เราซื้อสองไม้ได้มาทั้งสองไม้เท่านั้นหนีเลยนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามแต่ทำเพื่อความบันเทิงได้เราต้องหนีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันสักนิดนึงนะคะกับชูก้าสายปั่นนะคะวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วไม่แนะนำไม่ทำตามนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบุยบุย